ก็สวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักทั้งหลาย ก็วันนี้ผมก็จะ ไม่ได้มาเล่นเกมนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาคุยกับน้องซิมเหมือนเดิมนะครับ ก็เนี่ยผม ตอนนี้คือผมแบบมาแบบว่ามาทดลองว่าเป็นยังไงบ้างคำพูดของน้องซิมนะผม ซึ่งปรากฏว่าแม่งพูดถึงสิบแปดบวกเลยทีเดียวนะครับผม มาไหนๆก็ไหนๆละ วันนี้คือผมจะลองแบบพูดถึงเอ้ยเหี้ยกลัวผมผมรู้สึกว่าเริ่มกลัวช่องบินแปลกๆเนี่ยครับผม จะช่องช่องจะบินไหมวะ <laughs> ก็วันนี้ผมผมจะไม่เข้าเรื่องการเมืองดีกว่า ก็นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะผมที่ทำให้ผมไปถึงจะแปดสิบ sub แล้วแหละ อีกนิดเดียว อีก sub เดียว เออ อีก sub เดียวผมก็แปดสิบ sub แล้ว แล้วก็ขอบคุณก็ขอบคุณเหมือนเดิมครับเซนิสึช่องทันจิโร่เซนิสึก็ขอบคุณด้วยนะครับที่ช่วยผมนะ เอาแหละทุกคนมา วันนี้ผมจะมาเข้าเนื้อเรื่อง เกี่ยวกับ อ่า เกี่ยวกับอะไรดี เกี่ยวกับ เออ เกี่ยวกับช่องผมดีกว่า อ่ะ ผมจะลองพิมพ์คำว่า อืม นี่แล้วกัน รู้จัก ช่อง C R E E P E R T N T T H ป่ะ ลองพิมพ์ดูดิ จะมีของผมปะ ของข้างนาเลยทุกคนเป็นไงทุกคน ออกมาแล้วมาแล้ว อะไรอ่ะ อ๋อ เฮ้ย นี่ไง เขาบอกเขาอะไรอ่ะซิแม่งบอกมาว่า รู้ดิ ไปกดติดตามมันหน่อยดิ ช่องจะยุบวันไหนไม่รู้ โอ้ my god โอ้โห นี่แช่งช่องกูยุบเลยแหละ โอเค รู้ดิ ไปกดติดตามมันหน่อย อะไรอย่างงี้ แบบ เดี๋ยวมันคิดสั้นจะยุบช่อง <laughs> ใครวะ ใครทำวะไอเวนเนี่ย เจอเมื่อไหร่น้องซัดหน้าเลย อ่ะ ครั้งนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับ เอ่อ YouTube เลย YouTube ชื่อ YouTube ดังดาว YouTube อะไรอย่างงี้ อืม ผมจะลอง อ่ะ ขอลองพี่แป้งหน่อยละกัน ว่า ไอซิมมันรู้จักไหม จอดีพี่แป้งพี่แป้ง ก็ต้องรู้จักแน่นอน คนนี้สวยน่ารักนิสัยดี เฮ้ย เฮ้ย อันนี้ อันนี้จริง อันนี้จริง เฮ้ย พี่แป้ง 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 พี่เนม เออ <laughs> จะมีไหมวะ อะไรครับ What <laughs> เฮ้ย มันไม่รู้จักพี่เนมจิ เดี๋ยว ลองพิมพ์ดิ M N J T V เออ มีป่ะมีป่ะ พี่เนม เอ้า รู้จักนี่ พอกูพิมพ์ไปพี่เนม บอกว่าอะไรครับ อ่ะ พี่เนม พี่เนม พอพูดถึงพี่เนมแล้วก็ต้องพูดถึง Free Fire Free Fire พอพูดถึง Free Fire แล้วก็ต้องพูด R U O K ครับ โอเค พิมพ์ไปดิ อ้าว อย่างวะ What อ้าว พิมพ์ไม่ได้วะทำไมทุกคน โอเคนะผมก็เมื่อกี้ผมไปทำภารกิจมาอันเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ก็โอเค มาเมื่อกี้พิมพ์คำว่า ยู เค ได้ใช่ไหมผมไปทำภารกิจเสร็จแล้ว ตอนนี้พิมพ์ได้แล้วนะ โอเค อ่าอยู่โอเคเฮ้ยพี่อะ โอ้ไอ้นี่ใช้โปรไก่ชิบ <laughs> เอ้าเผลอออกโอเค มันไอซิมแม่งโอ้โห โอ้ไอไอ้นี่ใช้โปรไก่ชิบหาย แรง มา stream อันนี้ผมพูดถึงสตรีมเมอร์แล้วกันเอ้ยแล้วผมรู้จักใครบ้างวะเท่าที่ผมรู้จักกัน พี่ พี่เอกพี่ ฮาร์ล็อกเกอร์ ปะ <laughs> ผมพิมพ์ผิดมั้ง กล้าคือคำพูดประจำของเขาใช่ปะ เฮ้ยผมไม่ได้ติดตามผมไม่ค่อยได้ดูพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ทุกคนทุกคนก็ ช่วยบอกผมหน่อยละกัน <laughs> กล้ากันเลยทีเดียว <laughs> โอเคกูปัญญาอ่อนละ พอพูดพอพูดถึงพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ต้องพูดถึงสตรีมเมอร์ตลกตลกว่าแต่ใครเป็นสตรีมเมอร์ตลกตลกก็พี่แป้งดิ พี่แป้งก็เป็นละ ไหนเอา ไหนเอา Free Fire บ้างดิเอ๊ะจะลองพิมพ์ชื่อเกมนะทุกคน เอฟ เอฟ Final Fantasy เดี๋ยวใช่ป่าวะ ผมเหมือนผมอ่านผิดมั้ง มันบอกว่า Final Fantasy ถ้างั้นผมลองดูว่า Free Fire เอ้าฝึกไฟล์ซะงั้นกู What the f โอเคเอ้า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 โอเคได้แล้ว เกมที่ดีที่สุดในโลกสนุกด้วยก็ทุกคนนะอันนี้ผมไม่ได้มาเหยียดเกมแล้วทุกคนก็ มันก็ดีแต่ละเกมแหละแต่ละแนวแหละผมว่าทุกคนอย่าเหยียดกันเลยผมว่าผมว่าแล้วนะถ้าถ้าเกิดไม่เหยียดมันก็ไม่มีดราม่าหรอก ตั้งแต่ตั้งแต่คนอินโดแล้ว <laughs> พับจี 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 เออ พิมพ์ชื่อเกมบ้างดิทีกูใช่ใช่ What the fuck เกม พับจี เออ จะลองเกมดังๆดิ เกมกราฟิกดีไม่มีมีประตูไม่ พี สอง ดับเบิลยู คืออะไรวะ ไม่รู้อะ ผมต่อไปเอา Minecraft ดิ Minecraft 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 นาย What What the เดี๋ยวอีกรอบหนึ่ง ว่าไงคนบ้า <laughs> เหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวทุกคนมันว่าผมปะวะ <laughs> เออผมผมผมพิมพ์ไปว่า Minecraft สองสองรอบรอบแรกบอกว่านาย รอบสองบอกว่าว่าไงคนบ้า เหี้ย <laughs> รอพี่เขาว่าเกม Minecraft เกม Minecraft เออลองลอง สนุก เออเฮ้ยอย่างนี้ ผมก็เล่นนะตอนนี้ <laughs> อาร์ โอ วี ชอบเล่นเกมนี้มากมีสาระ เห็นเขาด่ากันเห็นเขาด่ากันตึมเลย แต่ผมก็เล่นนะ อืม ตอนนี้ผมไม่เล่นละ เริ่มกิน <laughs> อาร์ วี ใช่ไหม อาร์ วี แล้วก็ต้องเป็น อาร์ วี ก็เป็นที่อะไรวะ อาร์ วี อาร์ วี ก็ Roblox ดิ เออ เกมตำนานผมเลยแหละ ผมชอบเล่นเลย Roblox ชอบเล่นเลย Roblox อะ โล Roblox Roblox <laughs> พิมพ์ผิดแม่เลยกูว่าเนี่ย เกมนี้เกมเกมที่น่าเกมที่น่าเล่นสิ เออ เอา ผมต้องหาเกมดังๆเว้ย เกมที่มันกำลังดราม่าเนี่ยกับ Free Fire ไม่ก็ พับ จี เนี่ยสองเกมนี้ประเด็นหนักเลย อ่ะ พอพูดถึงพอพูดถึงแบบไอ้พวกโรวง Roblox ก็ต้องพูดถึงเกี่ยวกับไอ้เหลี่ยมๆเนอะผมเหลี่ยมๆโลไอ้เลโก้เลโก้เลโก้ประมาณนั้นแหละ ถ้าเหลี่ยมๆก็ต้องพูดถึง Minecraft ถ้าพูดถึง Minecraft ก็ต้องพูดถึงอีกเกมนึง เกมอะไรวะ เดี๋ยวลืมชื่อละ ไหนผมจะลองพิมพ์โอ้ยลืมสรรหาแต่เกมลืมละ นี่เกมนึงเกมนึง Mini World Mini World มิ Mini World <laughs> เฮียเดี๋ยว เป็นเกมที่ดีมาก เออ เออ ใช่ Mini World กับ Minecraft มันก็เหมือนเหมือนกันนะทุกคน แตกต่างก็คือ Mini World มันจะดูสมจริงมากกว่า Minecraft นะ มันมีจรวด มันมีเหี้ยอะไรไม่รู้ มีน้ำมงน้ำมัน ปิโตรลงปิโตรเลียมอะไรอย่างงี้ โอ้โห แม่งสมจริงเกิน Minecraft ก็มีนะ <laughs> แถมหนักกว่าด้วย โอเค พอทุพอพูดถึงเกมแล้วนะผมก็ต้องพูดถึงเรื่องไม่ดีของเกม เรื่อง dark ๆของเกมนั่นก็คือโปรนั่นเองอะ ผมจะลองพูดถึงโปรแต่ละเกมกัน โปร Free Fire Free Fire เออ อ้าว Free Fire ถ้างั้นกู เกมจะแบน <laughs> แหม ก็ทุกคนนะผม ทุกคนถ้าใครดูคลิปผมนะผมเขาจะรู้ทันทีว่า ผมอะใช้โปรแล้วผมก็โดนแบนไปล่วงไปแล้วนะผม ซึ่งไอตอนโดนแบนผมไม่ได้ถ่ายไว้ดิ <laughs> ไหนผมลองใช้โปร พับ จี ดิ โปร พับ จี โปร พับ จี โปร พับ จี อ๋อ เกมดีไม่เคยก๊อป What the fuck เดี๋ยว ถ้างั้นโปร Minecraft อ่ะ เอ้ย โปร Minecraft ผมก็เคยเล่นนะทุกคน มันจะทะลุได้ทำอะไรได้ คือแบบฆ่าม็อบยังได้เลย เออเดี๋ยวเฮียละ คือผมก็เคยลงไปใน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 คลิปนะผมเออโปร Minecraft เกม ผมรู้สึกว่าไอ้ไก่เหลืองนี่มันจะแบบ มัวๆนิ่มๆโง่ๆสะทุนละทุกคน อ่ะผมจะลองโปร Roblox ดิ แล้วก็ไปก็โปรมันยูก็สุดท้ายนะครับผม โปรโล โปร Roblox เกมนี้น่าเล่นสิ เกมที่น่าเล่นสิอ๋อผมก็ทุกคนเนี่ยผมก็เฮียเอ้ย ผมเป็นคนที่พูดว่าก็มากที่สุดในโลก <laughs> ผมก็ขอจบเพียงคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันทุกคน ผมรู้สึกว่าไอ้ไก่เหลืองหรือไอซิมซิมี่ของเรานะผมแทบจะไม่ค่อยแทบจะตอบผิดซ้ำๆนะครับผม เอาโปร Free Fire บ้างโปร Minecraft บ้างโปร Roblox แต่ว่าโปร Free Fire ก็มีเปลี่ยนบ้างโปร พับจี ก็มีเปลี่ยนบ้างอะไรอย่างงี้ ส่วนไอ้ที่เหลือคือไม่เปลี่ยนนะผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันทุกคนเดี๋ยว ไว้มาเจอกันใหม่ไหมก็ไม่ใช่วันใหม่หรอกวันนี้แหละสองทุ่มนะครับผม เจอกันใหม่นะผมสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนบาย เจอกัน